เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเร้าใจและความคาดหวังสูงสุดกำลังจะเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์แล้วเมื่อข่าวดีเกี่ยวกับการปิดกล้องของซีรีส์แอคชั่นสุดมันอย่าง 7 ประจัญบานได้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่สนใจและกลายเป็นประเด็นพูดคุยอย่างกว้างขวางในวงการบันเทิงไทยก่อนหน้านี้หลายคนต่างรู้สึกเซอร์ไพรส์เมื่อได้ทราบว่ามีการเปิดโปรเจกต์ใหม่ที่ใช้ชื่อว่า 7 ประจัญบาน ซึ่งเป็นผลงานระดับบู๊ของผู้เชี่ยวชาญด้านละครแอคชั่นโดยเฉพาะอย่างโอริเวอร์ บีเวอร์ซึ่งรับประกันความสนุกสนานแบบเต็มพิกัดในทุกฉากทุกตอนหลังจากนั้นไม่นาน กระแสตอบรับของซีรีส์ก็พุ่งทะลุเพดานได้รับความนิยมอย่างล้นหลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระเอกหนุ่มสุดฮอตเป้อารักษ์กลับมาปรากฏตัวในจออีกครั้งในรอบ 8 ปีพร้อมกับทีมนักแสดงบู๊ระดับแนวหน้าที่ประกอบด้วยแชป วรากร บลิว ณัฐพล โอ๊ต ชาคริต โหน ธนากร และนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายซึ่งทั้งหมดนี้ยิ่งเสริมความน่าตื่นเต้นให้กับผลงานโดยรวมอย่างมากล่าสุดข่าวร้อนแรงที่สุดก็คือ 7 ประจัญบานได้ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้แฟนๆต่างรอคอยกันใจจดใจจ่อว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่คงต้องรอลุ้นและติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากทางช่องรายการที่รับผิดชอบต่อไปซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสนุกที่ยังรอให้ทุกคนได้สัมผัสในอนาคต